Klaytn เป็นบล็อกเชนสาธารณะที่มุ่งเน้นไปที่เมตาเวิร์สและ GameFi เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมิถุนายน 2562 เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ และขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายธุรกิจไปทั่วโลก จากฐานระหว่างประเทศในสิงคโปร์ กิจกรรมการขยายธุรกิจเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนโดย Klaytn Gov Fund ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาระบบนิเวศที่สร้างขึ้นบน Klaytn กองทุนนี้ได้รับการจัดการโดย Klaytn Foundation ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรในสิงคโปร์ที่ก่อตั้งขึ้นในเดือนสิงหาคม 2564 การพัฒนา Metaverse ของ Klaytn แบบ End-to-End เพื่อให้การสร้าง Metaverse ง่ายขึ้น Klaytn ได้เสนอแพ็กเกจ Metaverse แบบ End-to-End ซึ่งรวมถึงโซลูชัน L2 แบบกำหนดเอง SDK และ Binary สัญญาอัจฉริยะ โซลูชัน IPFS Wallet Chain Explorer Oracle และ Bitgate ตลอดจนระบบนิเวศบริการสนับสนุนต่างๆ เช่น การรวม Stablecoin ตลาด NFT Interface TradFi และอื่นๆ Klaytn ใช้ Etherblue BFT รุ่นที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งช่วยให้การทำธุรกรรมบรรลุผลสำเร็จอย่างสมบูรณ์ภายใน 1 วินาที ช่วยให้ผู้ใช้ได้ประสบการณ์กรณีใช้งานที่จำเป็นสิ้นสุดแบบทันทีทันใดและไม่สามารถย้อนกลับได้ เช่นการสร้างไอเทมในเกมแบบเรียลไทม์ Klaytn ใช้อัลกอริทึมฉันทามติ IBFT ของ Klaytn รับประกันว่าข้อมูลที่บันทึกบนบล็อกเชนนั้นถูกต้องและจะไม่มีวันย้อนกลับ เพื่อมอบความน่าเชื่อถือและความสอดคล้องของข้อมูลที่จำเป็นสำหรับแอปพลิเคชันขนาดใหญ่ Klaytn รับรอง VEM โดยเป็นหนึ่งในมาตรฐานที่เกิดขึ้นใหม่สำหรับ Metaverse และ Web3 และจะนำข้อกำหนด EVM มาใช้ทำให้ stake ทางเทคนิคของ Klaytn เทียบเท่ากับ stake ของ Ethereum โครงสร้างกำกับดูแลที่เป็นเอกลักษณ์ของ Klaytn หัวใจสำคัญของแนวทางกระจายอำนาจที่ไม่เหมือนใครของ Klaytn คือ Governance Council หรือ GC ประกอบด้วยองค์กรชั้นนำระดับโลกและ DAO ทั่วทั้งภูมิภาคและอุตสาหกรรม สมาชิก GC เหล่านี้สร้างเครือข่าย ตัวตรวจสอบความถูกต้องขนาดกระทัดรัดที่สามารถส่งมอบประโยชน์และบล็อกเชนสาธารณะแบบกระจายศูนย์ ในขณะที่ยังคงรักษาประสิทธิภาพของบล็อกเชนที่ได้รับอนุญาต ก้าวต่อไปของ Klaytn ตั้งเป้าที่จะเพิ่มการกระจายอำนาจโดยเพิ่ม DAO ให้กับ GC ของพวกเขาเพื่อสร้าง DAO of DAO ความสามารถในการปรับขนาดของเครือข่าย Klaytn ใช้โมเดลฮับและซี่ล้อที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นหนึ่งในโซลูชันด้านความสามารถในการปรับขนาด ซี่ลวดหรือห่วงโซ่บริการของ Klaytn สามารถปรับแต่งได้สำหรับข้อกำหนดเฉพาะของ DApp เช่นปริมาณสูงกำหนดค่าโหนดพิเศษหรือระดับความปลอดภัยที่กำหนดเอง นอกจากนี้การสนับสนุนสำหรับห่วงโซ่บริการที่ซ้อนกันจะให้ความสามารถในการปรับขนาดแบบทวีคูณ ซึ่งจำเป็นสำหรับการนำมาตรฐานส่วน Metaverse มาใช้ ด้วยการผสมผสานระหว่างเคลทุนสำรองที่ออกครั้งแรกและโทเค็นบนเครือข่ายที่ลงทุนใหม่ 66% ของเคลที่เพิ่งสร้างใหม่เคลได้จัดสรรเงินรวม 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนการเติบโตของระบบนิเวศ เคลเป็นบล็อกเชนยอดนิยมสำหรับองค์กรและการใช้ระดับองค์กร โดยนับรวมยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเช่น GMO Internet Group ของญี่ปุ่น Slim Group ของอินโดนีเซียและ Netmarble ยักษ์ใหญ่ด้านเกมมือถือของ WeMake ท่ามกลางพันธมิตรของเคลยังเป็นพันธมิตรบล็อกเชนอย่างเป็นทางการสำหรับ CBDC ของ Bank of Korea ซึ่งกำลังดำเนินการโดยเคลเวอร์ชันส่วนตัวที่ได้รับการดัดแปลงบล็อกเชนเคลได้รับการพัฒนาและเปิดตัวในเดือนมิถุนายน 2019 โดย GoX ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเชนคาคอแพลตฟอร์มมือถือที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี หลังจาก 2 ปีแห่งความสำเร็จในเกาหลี Kale Foundation ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่อุทิศให้กับเครือข่ายเคลและระบบนิเวศขององค์กรได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อเริ่มต้นการขยายธุรกิจไปทั่วโลก เหรียญเคลคืออะไร เคลเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลดั้งเดิมที่ใช้เติมเชื้อเพลิงและรักษาความปลอดภัยของโปรโตคอล เคลเปิดตัวเริ่มต้นด้วยเงิน 10 ล้านเคล และปัจจุบันเหรียญเคลหมุนเวียนอยู่ที่ 2.6 พันล้านเหรียญ ทุกๆบล็อกใหม่ 9.6 เคลจะถูกสร้างและเคลที่ออกใหม่ และผลรวมของค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ใช้บล็อก เรียกรวมกันว่ารางวัลบล็อกจะถูกรวมและกระจายไปยังบัญชีปลายทาง 3 บัญชีต่อไปนี้ตามที่กำหนดไว้ล่วงหน้า 1. Kale Governance Council 34% 2. Kale Ground Fund 54% 3. Kale Improvement Research 12% เคลรวมผู้นำในอุตสาหกรรมเช่น GMO Internet Group ของญี่ปุ่น Slim Group ของอินโดนีเซีย และยักษ์ใหญ่ด้านเกมมือถืออย่าง Netmarble และ WeMake เป็นพันธมิตร เคลยังเป็นพันธมิตรบล็อกเชนอย่างเป็นทางการสำหรับโครงการ CBDC ของ Bank of Korea ซึ่งกำลังดำเนินการโดยเคลเวอร์ชันส่วนตัวที่ได้รับการดัดแปลง ราคาปัจจุบันของเคลอยู่ที่ 0.30 ดอลลาร์ โดยปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 149,317,738 US อันดับ coin ใน Market Cap ปัจจุบันอยู่ที่ 56 โดยมีมูลค่าราคาตามตลาดอยู่ที่ 934,784,594 US มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 3,074,878,200 เคลคอย และสูงสุดแบบไม่จำกัด ราคาสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ 4.38 ดอลลาร์ วันที่ 2 เมษายน 2564 หรือ 2 ปีที่แล้ว ราคาต่ำสุดเท่าที่เคยมีมา 0.057 ดอลลาร์ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2563 หรือ 3 ปีที่แล้ว เราสามารถซื้อเคลได้ที่ Binance Bitkub KuCoin เป็นต้น